คุณปัชญาศิวบุญนะถามมาบอกพี่ครับผมรบกวนขอถามนิดนึงรถ Silvia Spec T กับ Spec S มันต่างกันตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ Spec T เนี่ยกดจนคอมแฮงแม่งก็ไม่เจอ นะครับมีแต่ Spec R กับ Spec S นะครับผมดูแป้นละ T กับ R มันอยู่ใกล้กันคุณพิมพ์ผิดใช่ไหมไม่เป็นไร ผิดไม่ผิดไม่รู้จัดให้ Silvia Spec R นะบ้านเราเคยมีเข้ามาขายด้วยนะครับที่เห็นเลยเนี่ยคือ เอส อี ซี Group ตอนนั้น อจอดอยู่ในโชว์รูมคู่กับ อาร์ สามสิบสี่ จี ที เอส ยี่สิบห้า ที มั้งเออจำได้อยู่ นะครับ ก็มีเอาเข้ามาตอนนั้น ราคาไม่พูดถึงแล้วจำไม่ได้นะครับก็แยกง่ายๆนะครับ Silvia Spec R นะครับก็คือมีเทอร์โบ เครื่อง เอส อาร์ ฝาดำหลังหักเกียร์หก speed สองร้อยห้าสิบม้านะครับส่วน Spec S ก็คือเครื่อง เอ็น เอ ไม่มีเทอร์โบนะครับแล้วก็แยกกันง่ายๆนะฮะ มันตรวจเช็คยังไงเหรอครับก็ดูเพจตัวถังเลยครับ ถ้า เอส อาร์ ยี่สิบ ดี อี ที อันนั้นคือ Spec R ถ้า เอส อาร์ ยี่สิบ ดี อี นั่นคือ Spec S นะครับดูง่ายๆแน่นอนครับ แล้วก็จะมีตัวประหลาดคือตัว U-Tech นะครับตัวนี้ จะภายนอกเนี่ย จะดูเหมือนสเปค R หมดเลยล้อ นะครับเออล้อพูดถึงสเปค R เนี่ยล้อเป็นล้อสิบหกเป็นลายห้าก้านเหมือนดอกไม้อะถ้าเป็นสเปค S ก็จะเป็นล้อซี่ๆมั้งขอบสิบห้าอะไรเงี้ยล้อมันล้อมันไม่ค่อยสวยหรอกแต่ตัว U-Tech เนี่ยภายนอกเนี่ยจะเหมือนสเปค R หมดแต่ไม่เป็นเครื่อง เอ็น เอ แต่ได้เกียร์หก speed อ่าแล้วก็มี header ซิ่งมาให้ นะครับรู้สึกฝาเครื่องจะเป็นสีแดง นะครับก็จะเป็นเหมือนเวอร์ชั่นแบบแปลกๆเหมือนกับเป็น เอ็น เอ แต่ว่า ทำให้มันจี๊ดขับสนุกนะฮะรู้สึกแรงม้า ไม่แน่ใจว่าหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าเท่าเดิมหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับก็ลองไปเปิดดูแล้วกัน นะครับหลักๆก็แตกต่างกันประมาณนี้นะครับ